สวัสดีครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้อยู่สวนมันสำปะหลังเขาเจ้าครับ พอดีผมกำลังสิออกเมือนะครับ มาเบิ่งผลงานนะครับ ของการปลูกมันสำปะหลัง และก็บ่ได้เอาหญ้านะครับ อันนี้บ่ได้ว่ามาซ้ำเติมเขาเจ้า แต่ว่าเอาความรู้มาฝากพี่น้องคือเก่าครับ แนวใด คือแนวนี้ครับ การที่เฮาเฮ็ดมันสำปะหลังนี่นะครับ จำเป็นต้องเอาใจใส่จักหน่อย ต้องดูแลจักหน่อย เพราะว่ามันสำปะหลังราคาก็ถือว่าบ่ได้ดีปานใด ราคาก็ลงมา แต่ว่ามีการขยับขึ้นก่อนหน้านี้จักหน่อย เพราะว่าช่วงหนึ่งราคาลง ก็ถือว่าต่ำแฮงพอสมควรนะครับ แปลงมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ผมเคยมาทำการอัดคลิปไปแล้ว น่าจะ 3-4 รอบด้วยกันนะครับ ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ หัวน้อย หัวใหญ่ กลางๆ ก็มีนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆ ก็คือเวลาเฮาถอนครับ มันเอายากนะครับ เวลาเฮาถอนนี่เอายากยากนะครับ ถ้าบ่เชื่อพี่น้องลองปล่อยปละละเลยเบิ่งนะครับ พี่น้องสิได้รู้เลยว่า นรกมีจริง <laughs> นะครับ พี่น้องสิได้รู้เลยว่า มันถอนยากครับ บ่อยากเฮ็ด ค้านโลด อย่างแรกเลยค้านเลย ถ้าเห็นมันสำปะหลังในป่าหญ้าแนวนี้ เพราะว่าหยัง เวลางัดครับ เวลางัดนี่จะเอาขึ้น ก็คือต้องมีอุปสรรค เพราะว่าหญ้ามันรัดไว้ครับ หญ้ามันรัดไว้ ก็มันข้างในก็หลายอยู่ หัวน้อยหัวใหญ่ก็มี แต่ข้างในในก็หัวใหญ่ แต่ว่าแปลงนี้ได้เปอร์เซ็นต์หลายครับ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 เปอร์เซ็นต์ที่ผมเคยเห็นเพิ่นได้นะครับ ผลผลิตก็เป็นแบบนี้กับทุกปีเลย เคยฉีดยาฆ่าหญ้า แต่ว่าฉีดผสมยาบ่ได้บ่ คือแนวใด อันนี้ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ ฉีดไปแล้วคือมันมีบางส่วนที่ตุยแล้วก็บ่ตุยก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆ ปี แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็คือ 28 ขั้นต่ำ ไปฮอด 30 31 นะครับ อันนี้คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์แป้ง เพราะว่าทางนี้นี่ บริเวณของผมนะครับ เพิ่นสิขายเข้าโรงงานนะครับ แล้วก็มีลานคือกัน ลานก็สิราคาถูกแหน่ ตอนนี้ราคาทางพี่น้อง ราคาเท่าใด ราคารับซื้อมันสำปะหลังครับ ลองคอมเมนต์มาบอกแหน่ ซึ่งในพื้นที่ของผมตอนนี้อยู่ที่ 3 บาท 60 ตังค์นะครับ 3 บาท 60 ตังค์ ก็ถามว่าหลายบ่ มันก็หลายอยู่เด้ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเฮาบ่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเห็นอยู่ 2 บาท 60 2 บาท 80 ก็ถือว่าหลาย บางคนก็ได้ 3 บาทก็มี ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ เอาฝากพี่น้องนำนะครับ ผู้ใดที่คิดว่าอยากจะเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ ควรดูแลเอาใจใส่นะครับ ควรเอาหญ้าออก ยิ่งตอนที่เฮาจะถอน แนะนำว่าให้เอาออกดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็น วิทยาทานบ่แม่นบ่พี่น้อง <laughs> ผมเอิ้นถืกบ่นะครับ ถือว่าเป็นแนวทางดีกว่า เฮ็ดมันสำปะหลังต้องเอาหญ้าจักหน่อยนะครับ ผลผลิตก็จะออกมาดี ออกมาหลายนะครับ ถามว่าเต็มที่บ่ มันบ่เต็มที่ดอกครับ ถ้าจะให้เต็มที่อีหลี ผมว่าพี่น้องต้องลงมือเฮ็ดตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ วางระบบจัดการให้ดี ใส่ปุ๋ย ดูแลเอาใจใส่ ปรับปรุงดี ปรับปรุงดินให้มันดีนะครับ ปรับค่า pH ให้มันเหมาะสม เวลาใส่ปุ๋ยพืชก็จะนำปุ๋ยในดินไปใส่ แล้วก็เอาไปพัฒนาในเรื่องของการสร้างในส่วนต่างๆของต้นมันสำปะหลังครับ นะครับ มีประมาณนี้นะครับ พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย พี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใดนะครับ คอมเมนต์มานะครับ พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังครับ อย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไป เมือก่อนบัดนี้